สวัสดีค่ะทุกคนโอ้วันนี้ร้อนมากเลยเนาะอากาศร้อนนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้อันนี้คือนกไปซื้อมานะคะ ไปซื้อมาก็ มีต้น มีต้นโกศลมีต้นอะไรอ่ะ เราไม่รู้จะมีต้นโกศลอันนี้ต้นโกศลเนาะที่รู้ชื่ออันนี้ต้นอะไรสักอย่างนะคะ ไม่รู้จักชื่อนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ก็จะมีอันนี้เป็นกระถาง อันนี้เราไปซื้อมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะคะ ไม่รู้จะพอดีไหมน่าจะพอดี คิดว่าคิดว่าจะปลูกกระถางละสองต้นเนาะ จะปลูกกระถางละสองต้นนะคะ ก็มีต้นโกศลกับต้น ต้นอันนี้น่าจะน่าจะเป็น นั่นเป็นน่าจะเป็นพืชชนิดเดียวกันกับโกศลนะคะ แต่แต่ไม่รู้ว่าชื่อชื่อจริงเขาชื่อเต็มๆของเขาคือต้นอะไรเนาะเดี๋ยวอันนี้เราก็ซื้ออ่าอันนี้คือดินดิน ดินที่ใช้ในการปลูกนะคะ ซื้อมาสามถุงเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะเป็นอย่างไรเนาะ นะคะเราว่าเราจะปลูกแบบนี้นะคะ เราจะปลูกสลับกันแบบนี้นะคะ ทำไมทั้งสามกระถางว่าเราซื้อมาหกต้นนะคะเราก็จะปลูกประมาณนี้เนาะปลูกปลูกสลับกันหรือว่า หรือว่าเราจะปลูก ชนิดเดียวกันอยู่ด้วยกัน ไม่หรอกอ่ะเอาแบบนี้แล้วกันนะคะ อ่ะเพราะว่าโอ๊ยดูสียุงเยอะมากเลยทุกคนอ่ะแล้วก็จะปลูกกระถาง ละสองต้นแบบนี้นะคะ จะปลูกกระถางละสองต้นแบบนี้อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปหา มีดมา แกะถุงก่อนนะคะ เราจะแกะถุงแล้วก็ใส่ในกระถางแล้วก็เติมดินลงไปนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะอ่ะโอเค ตอนนี้เราแกะ ถุงที่ หุ้มกับหุ้มต้นไม้แล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเอาดินมาใส่รองพื้นที่กระถางตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะเอาต้นไม้นะลงไปในกระถาง คุณนาย นายช่วยแม่หน่อยเร็ว อ่ะคุณนายไม่สนใจ เหมือนเดิมนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาดินลงไปในกระถาง นี่เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งกระถางแล้วอีกสองกระถางเดี๋ยวเรามาดู ที่เสร็จทั้งสามกระถางกันนะคะ เสร็จแล้วทุกคนนะคะ ทั้งสามกระถางเนาะอันนี้จะเป็น ต้นที่เราปลูกสลับกันนะคะสองต้นไม่รู้ว่าเราคิดถูกหรือคิดผิดนะที่ อ่าปลูก สลับกันแบบนี้เนาะแต่เราคิดว่ามันมันมันสวยดีเวลาเราไปตั้งเรียงกันมันก็จะสลับสีกันเนาะอ่าโอเคนะคะ อ่ะ ก็เป็นกิจกรรมยามว่างเล็กๆน้อยๆเนาะเผื่อแบบใครที่ว่างๆนะคะ ก็มาดูมาชมกันนะคะว่าแบบกิจกรรมของครูตัวน้อยๆคนนึงนะคะเขาทำอะไรบ้างนะคะ ในวันหยุดเนาะก็นี่แหละก็ปลูกต้นไม้เลี้ยงหมารดน้ำผักอะไรพวกนี้นะคะอ่ะ อย่าลืมนะคะฝาก อีกครั้งหนึ่งฝากทุกคลิปเลยนะคะ ก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสงสารคุณน้อยๆคนนี้ด้วยนะคะ ฝากคุณครู ตัวเล็กๆคนนี้นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของชาว YouTube ทุกคนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ